วันนี้เราจะมาแนะนำอี้จาสุกี้หม่าล่าสาขาไทรน้อยกันนะครับ ร้านนี้ก็ค่อนข้างใหญ่มีที่นั่งอยู่ประมาณ 70 โต๊ะ ส่วนการให้บริการของที่นี่ก็จะมีทั้งแบบ à la carte แล้วก็เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ที่นี่บุฟเฟ่ต์ก็จะมีทั้งแบบ 299 แล้วก็ 399 ราคาก็จะมีตั้งแต่ไม้ละ 5 บาทจนถึงถาดละ 80 รายอาหารของที่นี่ก็จะมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมีทั้งเส้นดำ มีเส้นมันเทศ เส้นเสฉวน แล้วก็มีเส้นมันขาวให้เราเลือกรับประทานด้วยนะครับ นี่เราก็เลือกทั้งแบบเตาปิ้งย่างแล้วก็เตาชาบูหม่าล่า เพื่อที่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาทำหม่าล่ารับประทานกันนะครับ นี่เลยโหน้ำเดือดปุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหม่าล่าหน้าตาของเราจะเป็นยังไงกัน นี่เลยเราก็เลือกหมูติดมันมาทาซอสกัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทากับผงหม่าล่าเพื่อที่ว่าจะเอาไปปิ้งย่างกัน เดี๋ยวเราก็จะมาลองปลาหมึกกรอบกันอีกสักไม้หนึ่งเพื่อความอร่อยอร่อยของผงหม่าล่ากันนะครับ ตัดมาที่หม้อชาบูที่นี่เขาก็จะมัดผักกันมาแบบแน่นๆ ที่นี่ก็จะมีทั้งหมึกกรอบแล้วก็หมึกทาโกะส่วนหมูก็จะหั่นชิ้นใหญ่กันเลยทีเดียว เพื่อนๆที่สนใจผ่านมาถนนไทรน้อยก็สามารถมาแวะทานกันได้อยู่ในปั๊มบางจากนะคะ